จริงๆแล้วอ่ะถ้านาทีชีวิตจริงอ่ะไม่รู้เรื่อง แต่ว่าตอนตอนก่อนที่จะมาโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ก็คือหายใจไม่ออก
ค่ะไม่มีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งรอบๆบนเวที
หายใจไม่ออกแบบ คือมันเหมือนแบบอะไรมากดหน้าอกไว้แล้วอ่ะมันเหมือนคนปิดปากปิดจมูกไว้แล้วหายใจไม่ออก
อือฮะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ ไม่รู้แหละ
น็อกไปเลย
ค่ะมารู้คือมารู้อีกทีตอนได้ยินเสียงคุณหมอบอกว่า ให้จะเตรียมใส่ทิวเตรียมใส่ท่อหายใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ก่อนหน้านั้นนะไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้เลยค่ะแต่พอได้ยินเสียงนี้มามันเหมือนแบบ บุญยังมีอยู่เนาะ
อืม
นิดเดียวเสี้ยววินาทีเหมือนตัวเองจะพูดออกมาคือปฏิเสธอะค่ะว่าแบบ ไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่มีแรงพูดขนาดนั้นนะคะเพราะว่ารู้ตัวอีกทีก็คืออยู่ในห้องแอดมิดแล้ว
ก็คือก็คือตอนออกมาเจอเนี่ยคือต่ายเขาขอตัวออกไปไปรอที่รถเขาบอกว่าตั้มอยู่อยู่ในร้านไปก่อนเดี๋ยวจะออกมาพักมาพักที่รถ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปในรถก็ สักพักหนึ่งก็โทรกลับมาแล้วพอดีโทรกลับมาเสียงมันดังไง แล้วก็เราไม่ได้ยินหรอกว่าเขาพูดว่าอะไร เราก็ รอเช็คบิลแล้วก็เดินออกไปดู ประมาณสักห้านาทีพอเดินออกไปดูปุ๊บเขา รู้สึกว่าเขาเริ่มจะอยากอยากจะถอดเสื้อผ้าตัวเองออกแล้วมันมันร้อนแล้วมันหายใจเขาบอกว่าเขาหายใจไม่ออก บอกหายใจไม่ออกเราก็ เราก็ถามเป็นไรเป็นไรเนี่ยนึกแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
พอสักพักหนึ่งก็ อาเจียนออกมาอาเจียนออกมาแบบเยอะเหมือนกันแหละ เราก็รีบขับรถออกไปโรงพยาบาล
พอดีอยู่ใกล้ด้วยอะค่ะ
แต่ว่า ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกตัวนะพอขับรถไปเราก็ไม่รู้สึกเขย่าไปเงี้ยบอกไอ้ตื่นตื่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้สึก
ไม่อยากให้เขาหลับไม่อยาก
ใช่ครับเหมือนเขาแบบเหมือนเขาเหมือนเขาหายใจไม่ออกอ่ะมันก็เลยมันก็เลยแบบอาเจียนออกมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลก็ก็ไปจอดรถแล้วก็เรียกเรียกเวรเปรย์นะ มาบอกมันมาดูหน่อยแบบหมดสติอะไรเงี้ยเขาก็มาดูก็ ก็ ตอนลงรถไปก็ก็ยังพอขยับตัวนิดนึง ก็ก็ยังสบายใจอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอเข็นรถเข้าไปในในห้องฉุกเฉินน่ะ แล้วเห็นคนมารุมมาหมอก็มารุมมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเขากันเราออกไปข้างนอกแล้วล่ะแต่เราก็ยังยืนดูอยู่ระยะไกลๆอ่ะ เขาก็เหมือนพยายามพยายามกดกดเรียกอะพยายามกดเรียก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  อืมแล้วก็เดินออกมาบอกเราว่าชีพจรไม่ดีนะ ตอนนั้นเราก็อืมเราก็ ยืนแข็งเลยเหมือนกันก็ยืนแบบทำอะไรไม่ถูกก็ยืนมองธรรมดา จน จน ประมาณสัก สามสิบสี่สิบสามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนรู้สึกตัวบางทีหนึ่ง
อืม
อืมแค่นั้นแหละ
ทางแพทย์ได้วินิจฉัยโรคไหมคะว่ามันคืออาการของอะไรอะไรแบบนี้
เนี่ยค่ะคุณหมอนัดตรวจพรุ่งนี้ด้วยแล้วก
อืม็
มีนัดวันก่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปค่ะก็เดี๋ยวต้องเข้าไปไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมคือพี่ต่ายมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็มีภาวะเลือดจางด้วยแล้วก็มีเนื้องอกด้วย
ค่ะ อืม
เนื้องอกที่อยู่กันมาแสนนาน
อยู่ที่ไหนพี่ต่าย
เนื้องอกแล้วก็ซีสต์ค่ะ ตรงตรงใช่ค่ะทั้งเนื้องอกทั้งช็อกโกแลตซีสต์แล้วก็ทั้งความโอ้ยมันหลายโรคเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเป็นหลายขี้โรคไปเอาแล้วมีโรคประจำตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งซึ่งคือมีมีมีหลายหลายอย่างที่เป็นโรคประจำตัวเราถูกไหม
ค่ะ
แล้วเคยมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นไหมครับกับการหมดสติหรือว่าหายใจไม่ออกอะไรแบบนี้
หยุดหายใจ อ่า
มีแต่ไม่เคยเป็นขนาดนี้ค่ะคืออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่หนักที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นแบบ เสี้ยววินาทีเพราะว่า
ชีวิต
มันมันไม่ใช่อาการเมานะเมาเมาคือเมาเมาคืออีกแบบนะแต่นี่มันคือภาวะของคนที่แบบเหมือนชีพจรมัน drop อะค่ะ
อ่า
แล้ว เราก็คิดว่าเราไม่ได้หูฝาดใช่ไหมเราได้ยินแวบนึงว่าแบบหมอจะเตรียมใส่ท่อแล้วนะหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบฮึดแบบที่มีอยู่อะ ฮึดแต่ไม่ได้พูดออกมาดังๆนะเหมือนแบบปฏิเสธว่าไม่ไม่ใส่อันนี้ในความเข้าใจของตัวเองนะคะแต่ยังไม่รู้เลยว่าต่ายพูดอะไรออกไปหรือเปล่า จำได้แค่นี้แหละค่ะแต่จำได้แค่นี้แล้วก็นอกนั้นก็มารู้ตัวอีกทีก็แอดมิดอยู่บนห้องแล้ว
ทำทำไมตอนนั้นถึงไม่ใส่ท่อไม่อยากใส่ท่อ
โอ้โหถ้าใส่ท่อนี่พี่ไม่ได้มาสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วนะ
ลำบาก เออต้องลำบาก
ถ้าใส่ถ้าใส่ท่อนี้แบบคือ
อ่า
ยาวค่ะตอนนี้มันเป็นเรื่องของการ นัดพบ
แพทย์
แพทย์มากกว่า
เพื่อติดตามอาการ
ใช
ซึ่งคุณหมอมีบอกเบื้องต้น
่
พี่ต่ายคิดว่าการ
คุณหมอมีบอกเบื้องต้นไหมว่าเออ
คือเมื่อก่อนพี่จะต้องไปวิ่งเรื่องของหัวใจด้วยค่ะแต่ว่าทีเนี้ยก็ปฏิเสธคือมันวิ่งไม่ได้อะคือวิ่งบนสายพานใช่ไหมวิ่งลู่วิ่งอะไรก็มีภาวะแบบเคยแบบหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นสัญญาณเตือนคือมันเหมือนภัยเงียบอ่ะเออเพราะว่าคือถ้า เอาวันนั้นถ้าตั้มช้าอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่า
อ่า ยังจะมี
ยังจะมีสัญญาณชีพขึ้นมาอีกไหม
อ่า อืม
เอออาจจะต้องไปเจอกันงานขาวดำแล้วก็ได้หรืออะไรเงี้ย
แต่วันนั้นเขาทำงานตั้งแต่เช้าใช่ไหมแล้วเขาอดนอน
แต่แต่วันนั้นพี่ทำงานแล้วก็อดนอนด้วยใช่ใช่
ทำงานตั้งแต่เช้าไปไปหลายที่มากกว่านั้นอ่ะ
อืมอืมใช่
ไปหลายที่มากแล้วก็พอมาถึงที่ร้านเขาก็ขึ้นไปร้องเพลงขึ้นไปร้องเพลงที่ร้านอีกประมาณสักสามเพลงสี่เพลงอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เต้นแล้วก็อะไรเงี้ยพอพอลงมา
แล้วมีมีมีดื่มด้วยไหมคะ
พอลงมาแล้วเขาก็
ไม่ดื่มนิดหน่อย
มีดื่ม
ไม่ไหวเขาก็เขาบอกว่าเขาหายใจไม่ค่อยออกเขาขอไปพักที่รถแต่ก็ดื่มดื่มไวน์ดื่มไวน์ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม อืม
ก็ดื่มไวน์ไปอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของการ
อดนอนด้วยก่อน
อด ใช่พักผ่อนน้อยสะสมเรื่องนี้นะต้องเตือนกันนะทุกคนคือยอมรับเลยว่าเราตามข่าวอ่ะ
อืม
นี่แต่ดูทั้งข่าวน้ำท่วมดูอัปเดตตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็อาจจะแบบคือเรามีภาวะเครียดไม่รู้ตัวค่ะเคยไปพบคุณหมอนานแล้วก็คือเครียดไม่รู้ตัวไมเกรนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อทั้งกรดไหลย้อนแล้วก็ข้าวก็ไม่กินด้วยนะ
อ่า
คือแบบ มันมันต้องตามคือแบบ ยิ่งกว่านักข่าว <laughs> ก็เลยหมอบอกว่าต้องพักแบบประมาณแบบสักเจ็ดวันหรืออะไรเงี้ยก็ลองแบบอ่ะเขี่ยๆมือถือทิ้งไปห่างๆซิหรืออะไรเงี้ยก็ต้อง
อ่า
ต้องชัตดาวน์ตัวเองเหมือนกันค่ะคือพี่ต่ายเป็นคนนอนยากอยู่แล้วอะจริงๆแล้วอะแต่ก็ตอนนี้มัน
แล้ว เออ
มันเตือนแล้วจริงๆมันอาจจะเป็นสัญญาณสุดท้ายเราก็ได้อะเรา
ที่เราต้องมาดูแลตัวเองอืม
ถูกอืมเราเราอย่าชะล่าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เฉพาะตัวเองคือ ตัวพี่ต่ายเองอะถ้าจะไปดูแลคนอื่นได้อะตัวเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยถามว่ากลัวตอนนี้ไม่กลัวอะไรสักอย่างอะค่ะคืออย่าง คุณแม่ก็เป็นมะเร็งพ่อก็มะเร็งหรือพี่สาวก็เพิ่งเสียไปก็เป็นมะเร็งไม่ว่าจะเจอจะเจอเจอกับอะไรมันไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความคิดของตัวเราเองแล้วอะ
งานจิตอาสาหรืองานกู้ภัยอย่างนี้ต้องเบรกไว้ไหมเลยเลยไหม
ก็มีชะลอแต่ว่าก็ไม่เคยเบรกนะพี่ก็มีแบบอาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ออกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่หลังบ้านหรือบางทีคนมาขอ
อืม
รถพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังทำอยู่ข้างหลังอยู่ค่ะ
แต่อาจจะต้อง
พี่ตั้มเป็นห่วงพี่ต่ายค่ะต้องดูแลเป็นพิเศษแค่ไหนยังไงคะ
ก็ก็ ปกติก็ดูก็ดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ก็ดูแล
มากกว่า
มากกว่า
<laughs> อยากกินอะไรก็ซื้อ
มากกว่าเดิม
อาจจะต้องแบบ
เออ
ห้ามหรือว่าอะไรอันที่ดื้อๆ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ห้ามห้ามห้ามหลายอย่างครับห้ามหลายอย่าง
ห้ามอะไรคะห้ามให้นอน
ส่วนใหญ่คือ
ห้าม
บ้าง
อะไรคะ
ห้ามนอนดึก
ห้ามนอนดึก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ให้พักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้ามวันนี้ห้ามรับงาน
ห้ามห้ามดิ้งไหมคะ ห้ามรับงาน
ห้ามรับงานแล้วก็แต่ว่าก็ก็ตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบไปเดี๋ยวก็มีงานตั้งแต่ตั้งแต่ยี่สิบไปก็มีงานเยอะเหมือนเดิมละ
ค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ให้ให้ให้พักผ่อนไปก่อน